ค่ะ
จะมา เสร็จแล้ว
เสร็จยัง เสร็จยัง
จะไปเก็บ
โอเค ทำต่อ
สี แดง
โอเค ระบายเลยลูก ระบายเลยครับ
เพื่อน
ระบายเลย ติ๊มระบายเลย
บอกใครเนี่ย แต่คุยนะ
ระบายสีเลยค่ะ ระบายสี ระบายสี ระบายสีก่อน
คุย คุยนะ
ระบายติ๊มระบาย ระบายสี ระบายเลยลูก เร็ว ระบายเลย
นะ
ระบายสีเลย
สีแดง
ใช่
ไปปิดมัน สีแดงได้แล้ว สีชมพูอยู่ไหนเนี่ย นี่นะ
ส้ม
สีส้ม ก็ไปเล็กๆเลย
โอเค โอเคอ่ะระบายเลยลูกระบายเลยรีบระบายเลยระบายค่ะ
ไปกัน
โอเค อ่ะระบายเร็วๆเร็วๆระบายเลยระบายเลย
เสร็จแล้ว
เสร็จยัง เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ฮะ
เขียนชื่อ
มาแล้วเดี๋ยวคุณครูเขียนให้ นี่กระติ๊บเสร็จยังคะ เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ฮะ ไหน ติ๊บ เสร็จหรือยัง ชูผลงานถ้าเสร็จแล้วอ่ะ เสร็จยัง
ต้องเช็ด
เอ้า
สีแดง
สีเหลือง อ่ะระบายเลย
ทิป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 ปี๊บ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 ปี เสร็จแล้ว
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
โอเค เสร็จแล้วชูผลงานเลยค่ะ เสร็จยัง อ่ะติ๊บชูผลงานชูดีๆลูก